เดี๋ยวง้างก็ได้ละ
ถ้าถ้าอย่างเงี้ย
พี่ถ่ายใกล้ๆได้ปะเดี๋ยวจุด
ง้างถ้าเขาปวดมากแล้วลองดูให้
เดี๋ยว เดี๋ยวบอกให้
ไปทีก็
เดี๋ยวบอกให้
ให้ผมง้างเลยเหรอ
ง้างได้ก็ง้าง
อ่ะ เอาเลยไหมจับละ
เออได้แล้ว
แป๊บหนึ่งโอเคให้หายใจก่อน
ได้อยู่
ง้างได้ทีละหน่อยอ่ะ
แหวนมันแข็ง
อืม
อ่ะเอาเลยเอกสารยังยังมีใครทำนะงานยาวเลย
โอเคนะเดี๋ยวกันนะ
ยาวเลย ยาวเลยมันกดแผลนั่นนะยาวไปเลย ยาวไปเลยไปป่ะ
ต้องต้องงัดงัดให้
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงเชิญเชิญอย่าเพิ่งดันดิดันไอ้ทีมอยู่
เอาลงให้
อ่ะพี่ถ่าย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 นะ
ออกแล้วนะครับ ออกแล้วนี่ครับ